ยี่สิบบาทมันก็เยอะนะเว้ย
มันก็แค่ยี่สิบบาท
ไม่ใช่แค่ยี่สิบตั้งยี่สิบ
ซื้อโออิชิซื้อโออิชิได้แค่สองขวด
โอ้ยสองขวดก็กินพอเหลือเฟือแล้วมึงจะกินอะไรเยอะแยะ
โอ ไอสมทุย สมหมาย
ฮัลโหลครับ
สมหมายหนึ่ง
ฮัลโหล
ฟังแล้วแพม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่า
ได้ยินเปล่า
ฮะ
นี่ครับ
อันนี้คุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่ออะไร
เขาไม่ได้
เปลี่ยนชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยนะ
อือฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำเหรอเพื่อนดำน้ำพูดเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำเหรอเพื่อนดำน้ำพูดเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำเหรอเพื่อนดำน้ำพูดเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำเหรอเพื่อนดำน้ำพูดเพื่อนเพื่อนอยู่ในน้ำเหรอ หรือยังไง
ได้ยินเปล่าได้ยิน
เป็นนางเงือกไหม
ได้ยินเปล่า
ไอ้เขาได้ยินเปล่า
ได้ยินป่ะได้ยินชัดป่ะ
ไม่ยัดมีคนดำน้ำอ่ะอยู่ในอควาเรียมอ่ะ
ได้ยินยังได้ยินยัง
และ
เจอเหรอ
ได้ยินชัดป่ะ
แต่ละ
ชัดแค่ไหนอ่ะ
แค่นั้น
ก็ชัดอะก็ก็ชัดอะ
เราเพิ่งเล่นใหม่อะทำไงดี
ก็เล่น
ใช่เหรอ
เราเป็นผู้เล่นใหม่
เหรอ
ไม่ได้ครับ
แล้วปกติแล้วปกติเราเล่นเราเล่นใหม่เราต้องทำไง
เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรอ่ะ
ภาพเล่น
รับแบกแรง
เรารู้
มึงโปรปะเนี่ยรับแบกแรงอะ
แล้ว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 เธอมีหมัดได้ไงหมัดไฟได้ไง
ฮะ
แล้วเธอมีหมัดได้ไงอะ
ก็เติมไง
เติมเหรอ
เติม
เราไม่มีตังค์เติมเลยอ่ะ
ก็เติมก็หาตังค์เลย
หาตังค์ที่ไหนอ่ะ
รู้
เราเล่นมานานยัง
สองปีได้
ไอ้
สองปีเลยเหรอ
สองปีแล้วมั้ง
เพิ่งเล่นปีเดียวเอง
ปีกว่า ปีกว่าแล้ว ไม่ถึงสองปีแหละเกือบสองปี
ฮัลโหลใครใส่หมวกเข้ามาฮัลโหลใครใส่หมวกเข้ามา มีท่านี้ด้วยเหรอ
ซ้ำไหม
เติม
ดูดิใครไม่รู้แต่งตัวไว้
เติมเติมเยอะนะเนี่ย
โคตรเบา แต่ล้อใช่ ครับไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีก็คงไม่เกิดอะ
เออไม่เยอะไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคหอมแดง
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เอาเรียก
แล้วแล้วเธอเธอเธออายุเท่าไหร่กันนะ อายุเท่าไหร่นะ
เอามาเนาะ
อะไรนะ
กลางวันมันก็ยังจะเห่า
ฮะ สามสิบ
อายุสาม
แต่แต่แต่ว่าเราไม่เชื่อนะ
สามสิบ
ยี่สิบห้า
สามสิบ yes
แต่เรายี่สิบห้าเรายี่สิบห้า ยี่สิบห้าละ
จริงเหรอ
ยี่สิบห้าจริงๆนะ
ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่
โอ้โหให้กูขวบเดียวนี้
เหนื่อยวะ
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
แล้วแล้วแล้วมีชุดสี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 แดงได้ไงอะ ชุดสีแดง
แดงไหน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวส่งให้ดูกลางๆเลย
บ้านอ้อย อืมสี่สิบห้าเลยอะ โอ้จริงเหรอแม่ไม่เขียนอะ
โอ้โห น้ำก็ยังไม่ได้อาบ
มองหาไหนไม่รู้
เขาต้องมาเล่นเกมไก่เชี่ยนี่
สี่ห้าเลยเขามีห้าสิบพอดีที่จริงเขาจะเอาแบบลีโอขวดไม่มีเฮ้ยลีโอป๋อง
นี่เหรอ เฮ้ยมันเท่นะจะ
ก็นี่ไง
ยังไง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
เมื่อเมื่อกี้ชุดสุ่มเท่าไหร่สุ่มกี่บาทอะกี่คูปองอะ
เหมาหมดตู้อ่ะเหมาหมดตู้ไม่รู้เหมือนกัน
จีเอ็มล็อกเหรอตู้หมอหมดตู้นี่เท่าไหร่ จะไม่รู้ได้ไงนายเป็นคนเติม
ก็ตอนแรกก็ตอนแรกใช่ไหม รอบแรกอ่ะใช้ไปสี่ร้อยกว่าเพชรแล้วทีนี้ก็เอาเอาเข้าอีกประมาณพันแปดแล้วมันก็เหลือเหลือ เหลือแปดร้อยเหลือแปดร้อยเพชรแล้วก็เอาเอาไปเลื่อนขั้นแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ไม่รู้ลืม
สรุปเป็นหมื่นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้น
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรกันต่อ ไปรอชมกันครับ บ๊ายบาย